ได้ยัง
จะพูดเรื่องงานไหม
อ่า พร้อมค่ะ
พูดเรื่องงานไหมพูดเรื่องงานก่อนไหม
อ่ะเรื่องงานก่อนนะคะเบลล่าค่ะในฐานะ Face of Dior เป็นไงบ้างได้ร่วมงานแล้วได้ไปลอสแอนเจลิสด้วย
ใช่ค่ะ ก็ได้ไปไกลถึง LA เลยค่ะกับ Dior ค่ะ
อืม
ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณ Dior Makeup ค่ะ ที่ให้เกียรติเบลค่ะ ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะได้ไปร่วมงานที่นิวยอร์ก
ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า
อืม
อันนี้คือเป็นการไปงานต่างประเทศในรูปแบบนี้ครั้งแรกด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้ไปเจอกับเซเลบริตี้หลายๆคนด้วยค่ะ
อืม มีคนดังในดวงใจเราบ้างไหมคะในงานที่เราไปได้เจอมีบ้างไหมคะ
ก็แน่นอนว่าเป็นเบลล่าฮาดิดค่ะ ด้วยความที่ชื่อเหมือนกันด้วยแล้วโอ้โหพอได้เจอก็ดีใจมากเลยค่ะ
เออ อืม
อย่างลิปสติกอะสาวๆหลายคนก็แบบอยากได้แบบเบลอะไรอย่างงี้
ค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็มาซื้อกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ
มีการให้เลือกยังไงบ้างคะ
อ่ะ
เลือกลิปสติกยังไงบ้างคะมีวิธีการ
อะไรนะคะ คือความจริงเราไม่ยากเลยค่ะ เลือกตามความชอบค่ะ หรือว่าถ้าเลือกไม่ถูกจริงๆเนี่ยก็ซื้อหลายๆแท่งเอามาผสมกันเป็นสีของเราเองได้เลยค่ะ
ค่ะอ่ะถามเรื่อง
มาพี่ขอเข้าเรื่องละกันเกี่ยวกับที่อย.ออกมาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราโฆษณาเกินจริง
จ้ะ อืม
ก็ ถ้าสำหรับเรื่องนี้นะคะเบลขอชี้แจงก่อนนะคะ เพราะว่าคือ มันก็มีการสื่อสารออกมาหลาย ๆ อย่างที่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนบ้างอะนะคะ
อืม
ซึ่งก็อย่างที่เบลเคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ ตัวธุรกิจ B Curve ที่เบลกับมะปรางเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเริ่มต้นจากการที่มะปรางเนี่ยมีสินค้าบริษัทของปรางมีสินค้า แล้วก็เลยชวนเบลเข้ามาทำธุรกิจในส่วนของการจัดจำหน่ายค่ะซึ่ง
อืม
ยังไงล่ะมีการแบ่งงานอย่างชัดเจนกันอยู่แล้วอะค่ะซึ่งของเบลเนี่ยทำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สินค้า ส่วนตัวของมะปรางเนี่ยก็เป็นการบริหารจัดการธุรกิจวางแผนอะไรต่างๆ
อืม
รวมถึงเรื่องของการตลาดด้วย ซึ่งมะปรางก็คือจะเป็นคนที่ดูตรงนี้ทั้งหมดในเรื่องของธุรกิจ
อืม
ซึ่งอย่างที่เบลบอกเบลมั่นใจว่าเบลมี partner ที่ดี เพราะว่า
อืม
ตัว มะปรางเนี่ยก็คืออย่างที่เบลบอก <laughs> เบลไว้วางใจแล้วเบลก็ให้เกียรติในการทำงานของมะปรางค่ะ แล้วก็เบลมองว่าปรางอะมองเรื่องนี้ให้เบลทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
การที่ก่อนที่เบลจะตกลงใจทำธุรกิจนี้นะคะเบลต้องดูก่อนว่าสินค้าเนี่ยมีอย.จริง
อืม
แล้วก็เบลทดลองสินค้าเองก่อนด้วย เพราะว่าเบลกลัวว่ามันก็จะมีผลอะไรต่อผู้บริโภคใช่ไหมคะซึ่งถ้าสินค้าเนี่ยมีปัญหาจริงเบลไม่กล้าทำตรงนี้หรอกค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งเบลยึดหลักในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเรื่องของอย.ต้องถูกต้องตามกฎหมายแล้วซึ่งตอนนี้คือเราอยากจะสร้างมาตรฐานให้กับสินค้าขึ้นไปด้วยการที่เราส่งสินค้าไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบสารที่อยู่ในสินค้าเพื่อให้ทุกอย่างคือยืนยันว่าถูกต้องแล้วก็ตรวจสอบได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
เออ ก่อนหน้านี้เบลได้เหมือนมีเรียกเข้าไปตรวจสอบเจ้าที่เรียกเราเข้าไปพบอะไรอย่างงี้ไหมคะเบลไปชี้แจง
อย่างในส่วนของ
ถ้าในส่วนของเบลเนี่ยเบลยังไม่มีการเรียกเข้าไปชี้แจงหรือเรียกเข้าไปพบหรือว่าอะไรเลยนะคะ
อืม
คือตอนแรกเบลเห็นค่ะเบลก็แอบตกใจนิดนึงอ่ะแต่ว่าคือส่วนตัวของเบล เบอร์ของเบลหรือว่าคุณแม่เบลหรือว่าพี่พลอยผู้จัดการเบลอย่างเงี้ยเบลเช็คหมดแล้วคือไม่มีติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
อืม
แล้วเบลก็ recheck ไปทางมะปรางว่ามีหรือเปล่ามะปรางได้ไป รับนัดอะไรหรือเปล่ามะปรางก็ยืนยันว่าไม่มีค่ะ
เออก็คือตัวสินค้าของเราไม่ได้กระทบกับข่าวตอนนี้ที่มันมีออกมาแบบเขาตรวจสอบคุณภาพสินค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าสม ก็ ความจริงแล้วจะกระทบไหมคือ สำหรับของตัวเบลอะเบลไม่ได้กระทบณจุดนั้นน่ะนะคะเพราะว่าคืออย่างที่เบลยืนยันว่าสินค้าสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างจริงๆแล้วก็ในเรื่องของที่
อืม อืม
หรือแม้จะเป็นข่าวแชร์ลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเบลขอยืนยันว่าธุรกิจของเบลเนี่ยเป็นการ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรขายขาดซึ่งก็คือแปลว่าตัวแทนเนี่ยรับสินค้าไป 100% เพื่อทำการจัดจำหน่ายต่อไปซึ่งทางเนี้ยเบลก็ส่ง ไปทางสคบให้สคบตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจแบบขายขาด
อืม อืม
แต่มี
เบลแต่ในส่วนของตัวแทนอาจจะแบบว่า
แทนเขาเอารูปเราไปแบบ
อืม
ทำโฆษณาอาจจะเกินจริงได้คุยกับ
โฆษณาเกินจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในส่วนของโฆษณานะคะก็คือเบลกับมะปรางก็คือถ่ายทำโฆษณาไปแล้วก็ส่งไปให้ทางบริษัททำการตลาดต่อไปซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นตัวมะปรางที่เป็นดูในเรื่องตรงนี้ค่ะซึ่งเท่าที่เบลได้คุยกับปราง ปรางก็บอกว่าคือก็มีตัวแทนบางท่านก็มีการตัดต่อต่อเติมเพิ่มข้อความเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งทางบริษัทก็ได้ทำการตักเตือนไปแล้วนะคะบริษัทไม่มีการสนับสนุนให้มีการโฆษณาเกินจริงค่ะตรงนี้ต้องขอยืนยันก่อนค่ะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่รัฐทุกๆหน่วยงานด้วยค่ะที่ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมากๆ
เออ อืม
สมมุติว่าทางเจ้าหน้าที่ขอให้แบบเบลเข้าไปชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์ใจไปไหมคะ
เบลยินดีค่ะเบลคือถ้ามีติดต่อเข้ามาเบลยินดีเต็มที่เลยค่ะ
เบลจ๋าอย่างมาตรการลงโทษแบบว่าตัวแทนที่แบบเอารูปเราไปละเมิดหรือยังไม่หยุดทำอะไรเงี้ยเรามีมาตรการยังไงบ้างคะเบล
ก็คือเบื้องต้นทำการตักเตือนไปแล้วค่ะ
เออแล้วถ้าเขาทำอีกหรือว่าตอนนี้เขาไม่ทำแล้วไม่มีแล้ว
ก็คือ มันเป็นตามเอกสารของทางบริษัทเลยค่ะว่าคือจะตักเตือนก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็คือดูผลก่อนค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ในข่าวมันมีระบุว่าเบลจะเข้าไปชี้แจงภายในสัปดาห์นี้
ตรงนี้เบลต้องขอยืนยันว่าสำหรับตัวเบอร์ส่วนตัวของเบลเองหรือว่าจากคุณแม่หรือผู้จัดการไม่มีติดต่อเข้ามาเลยค่ะหรือทางมะปรางอย่างเงี้ยเบลก็ recheck แล้วก็คือไม่มีการติดต่อเข้ามาจริงๆค่ะแต่ว่าคือถ้าทางเจ้าหน้าที่อยากจะให้เข้าไปชี้แจงหรือว่าอะไรคือเบลยินดี 100% เลยค่ะ
จริงๆเบลยังกังวลอะไร
จะมีโอกาสแบบเข้าไปก่อนไหมคะแบบว่าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อันนี้เป็นทางบริษัทค่ะที่เข้าไปแล้วนะคะรวมถึงตัวมะปรางด้วยก็คือเข้าไปทั้งทางของอย.ทางสคบ อะไรแล้วด้วยค่ะ
ตัวเบลยังกังวลอะไรใดๆไหมคะ
สำหรับตัวเบลนะคะเบลก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่ว่าคือก็วันเนี้ยได้ออกมาชี้แจงก็สบายใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนคือเข้าใจในรูปแบบของธุรกิจด้วยเพราะว่าเบลเป็นคนที่ยึดเรื่องของความถูกต้องความโปร่งใสชัดเจนอยู่แล้วเบลอยาก
อืม
ทุกๆธุรกิจที่เบลทำทุกๆอย่างที่เบลทำคือถ้าเบลลงมือทำแล้วอะเบลตั้งใจทำเต็มที่แล้วเบลอยากทำให้ทุกอย่างมันออกมาถูกต้องโปร่งใสค่ะ
เบลจะเห็นว่าตำรวจประสานงานมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบรับจากเรา
อืม
อันนี้ยืนยันว่าไม่มีติดต่อเข้ามาจริงๆค่ะ
เห็นว่าอาจจะไม่ได้อาจจะออกหมายเรียกในวันที่ 15 16
เป็นหมายเรียกแทน
อันนี้คือยังไม่มีติดต่อเข้ามาจริงๆค่ะเบล recheck กับทุกทางแล้วอะค่ะ
เบลจริงๆของเบลเองอ่ะ ตัวอย.เองเป็นคนฉีดเหมือนแบบ
เป็นคนเรียก
เป็นคนเรียกร้องเรื่องนี้อ่ะตัวเบลเองแบบยังไงไหมคะ
ว่าเป็นการโฆษณาเกินจริง
จริงอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันผ่านอย.แล้ว แต่ว่าอย.เองเป็นคนที่จะ
กังวลอะไรตรงนี้ไหม
แจ้งตรงนี้เอง
ก็อันนี้เป็นทางที่บริษัทที่เข้าไป ชี้แจงกับทางอย.เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมแล้วจะบอกว่าก่อน
จริงๆวันนี้อะค่ะเหมือนตำรวจเพิ่งให้ข้อมูลมาค่ะว่ายังรอเบลล่าเข้าไปให้ข้อมูลอยู่
เบลยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะเบลไม่ได้รับการติดต่อเข้ามาเลยค่ะแต่ว่าคือถ้าทางเจ้าหน้าที่ต้องการจะให้เบลเข้าไปหรือว่าชี้แจงอะไรเบลยินดีค่ะ
อืมเบลก่อนอันนี้มันมีหมอดูมาทักเราด้วยเรื่องว่าเราจะฉาวตอนที่พี่โป๊ปโดนข่าวอะไรเงี้ยเขาก็มีคนมาบอกว่าดูดวงว่าเราอะจะฉาวกว่าพี่โป๊ปอีกอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนคนก็โยงว่าประจวบเหมาะพอดีว่าช่วงนี้ธุรกิจของเราเหมือนโดนแฉอะไรอย่างนี้
เบลมองว่าทุกๆอย่างทุกๆอาชีพมันก็คงมีอุปสรรคอะค่ะซึ่งสำหรับตัวเบลในเรื่องนี้เบลไม่ได้มองในแง่นั้นนะคะแต่เบลมองในแง่คือตอนเนี้ยเราจะต้องร่วมกันตอบคำถามให้กับทางผู้บริโภคมากกว่าอะค่ะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาตรงที่ธุรกิจของเบลแต่ว่ามันเป็นการสร้างคำถามให้กับ
อืม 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 อืม
ทุกๆธุรกิจทุกๆประเภทที่อยู่ในตลาดตอนนี้อยู่อะค่ะเพื่อต้องการรู้มาตรฐานของสินค้า
เออ
ค่ะ
กังวลไหมคะเบลพอเหมือนเกิดเป็นข่าวแบบนี้เพราะธุรกิจเราก็เพิ่งเปิดตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
คือเบลก็ยืนยันนะคะว่าเบลทำธุรกิจด้วยความจริงใจถูกต้องโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างค่ะซึ่ง
อืม
มันเป็นอะไรที่เบลสบายใจที่เบลจะทำแล้วก็ ทุกอย่างคือตรวจสอบได้อย่างตอนนี้ก็คือทางสคบก็รับเรื่องแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอรอเป็นเรื่องของเอกสารออกมาโดยตรงค่ะเรื่องของอย.ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือกรมวิทยาศาสตร์และการแพทย์เลยค่ะที่จะมาร่วมยืนยันว่าสินค้าเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ตรงตามสารที่บอกออกมาจริงๆ
อืม อืม
ครั้งนี้มันเหมือนทำให้เราระมัดระวังแล้วแต่ครั้งต่อไปเวลาเราจะทำอะไรอย่างนี้มันยิ่งต้องตรวจสอบตัวเองเยอะขึ้นไปอีกไหมคะพี่เบล
ก็ คือเบลมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับทั้งตัวเบลเองที่จะเรียนรู้มากยิ่งขึ้นรวมถึงคนที่ทำธุรกิจ ก็จะเรียนรู้มากยิ่งขึ้นว่าหลังจากนี้ก็คือก็ควรจะต้องตรวจสอบอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยรวมถึง การที่จะบอกกับผู้บริโภคอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง อย่าง <chuckles> ตัวเบลเองเบลก็พยายามจะแบบใช้ความจริงใจและความถูกต้องอะค่ะ
ค่ะโอเคนะเนาะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ